ในรอบสองเดือนที่ผ่านมาที่เราคุยกันว่าก้าวไกลเองถูกพูดถึงในประเด็นคุกคามทางเพศ
อืม
เยอะมากๆพอสมควร
อืมอืม
ณตอนนี้บางคนบอกว่าอาจจะเป็นวิกฤตหยิบมาเป็นโอกาสในการสร้างความเปลี่ยนแปลงสร้างการรับรู้ใหม่ได้ยังไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แอมที่แอมกำลังจะพูดเหมือนกันว่ามันคือสิ่งที่คือคือคือในมุมนึงจะมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้พูดถึงเรื่องนี้กันแบบ
ครับ
จริงๆจังๆเนาะแอมก็ติดตาม Twitter ติดตามเเขาเรียก X ใช่ไหมติดตาม
ครับ
X ติดตามหลายๆหลายๆแพลตฟอร์มที่เห็นก็เห็นว่าสังคมเราตอนนี้เราเข้าใจเรื่องนี้กันมากขึ้นจริงๆเยาวชนคนรุ่นใหม่หรือรุ่นแจมก็ได้เข้าใจเจ็บปวดและรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่แจมรู้สึกว่ามันต่างจากแบบอาจที่เป็นสิบปีที่แล้ว
ครับ คือต่างต่างจากอดีต
อดีตเนี่ยนะการที่จะออกมาพูดเรื่องนี้มันมันยากเราจะเจอมายาคติเยอะมากว่าก็แตะนิดเดียวจะมาอะไรนักหนาหรือแบบก็ไปเอ็นดูไงก็ก็ก็เอ็นดูเหมือนลูกเป็นหลานหรือเราเจอคำนี้เยอะมากว่าเออมันเป็นการเอ็นดูนะมันเป็นการนั่นนี่หรือว่าแบบอย่าไปคิดอะไรมากเลยเราจะเป็นเจออย่างนี้มาตลอดซึ่งจริงๆมันมันไม่ควรจะเป็นสิ่งที่มันถูกยอมรับได้ซึ่งมาพอมาในยุคสมัยนี้คนเข้าใจมากขึ้นเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าคือบางคนที่จะบอกว่าเราบาสูงไปเปล่าเรากำลังตั้งมาตรฐานสูงหรือเปล่า
ครับ อืม ครับ ครับ อ่า บางคนบอกเอ๊ะก้าวไกลบาร์สูงก้าวไกล
ใช่จะจะ จะ
เรียกว่ามาตรฐานสูง
จะบอก จะจะบอกว่าเรื่องคุกคามทางเพศที่เรากำลังพูดกันอยู่ที่เรากำลังวินิจฉัยที่เรากำลังเป็นประเด็นกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่บาสูงค่ะ
ครับ ครับ
มาตรฐานมันไม่ได้สูงมันเป็นเรื่องปกติแต่เพียงแค่ว่าในสังคมไทยก่อนหน้านี้มันไม่ถูกเซตเอาไว้ต่างหากมัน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 ถูกมองข้ามไปมันอยู่กับข้างล่างมาตลอด
อืม ครับ อืมครับ
วันนี้เราแค่กำลังจะยกมันขึ้นมาเป็นมาตรฐานที่มันมันเหมือนกันทั่วแต่ว่า
ปกติใช่ไหมฮะ อ๋อเป็นสากล
คนทั่วไปสากลแต่ว่าเองก็ได้ปรึกษาคนที่เขาทำเรื่องนี้กันมาได้พยายามจะคือตั้งแต่แดมถูกรับเลือกเป็นกรรมการวินัยเฉพาะกิจเนี่ย
ครับ
แดมก็ค่อนข้างกดดันเนาะเพราะว่าหนึ่งที่บอกมันเป็นการที่ให้คุณให้โทษเป็นการที่แบบเราจะต้องตัดสินใครคนใดคนหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นแดมก็เลยค่อนข้างหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะหาอ่านด้วยปรึกษาโทรปรึกษาคนที่พอจะเข้าใจด้วย
ครับ
หลายๆอย่างเช่นพวกคำว่า power power dynamic อย่างเงี้ยเราเองก็ไม่เคยที่จะได้เข้าใจมากมาก่อนแล้วก็มาศึกษาอย่างอย่างอย่างจริงจังก่อนแต่ที่จะมาเป็นแบบเข้ามานั่งสอบไปซ้ำ
ครับ ครับ
เรื่อง power dynamic เรื่องเอ่อ sexual harassment ที่มันเป็นแบบหลายมิติมากๆเรื่อง consent ที่มันสามารถจะเกิดได้ไม่ได้ไม่แบบมีเกิดแล้วก็มีไม่ consent ภายหลังได้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันทุกๆคนในในในแบบสังคมด้วยนะคะซึ่งเป็นโอกาสที่แบบโอเคในในในภาคของการเมืองเนี่ยมันเราเรากำลังจะเอามันขึ้นมาพูดแบบที่มันเป็นสาธารณะมากขึ้นแต่คิดว่าในอดีตเนาะแต่ว่าถ้าเราต้องไปนั่งขุดคุยกันจริงๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันก็เคยเกิดขึ้นมาเหมือนกันแต่แต่มันเป็นโอกาสที่เราจะได้พูดพูดอย่างจริงจังในยุคในในยุคสมัยนี้ที่คนพร้อมที่จะที่จะพูดแล้วก็ถกเถียงกันค่ะ
ครับ ครับ แน่นอนแหละมันมันเกิดกับก้าวไกลเยอะบางคนบอกแบบนั้นว่าเกิดเกิดกับก้าวไกลเยอะก็สองกรณีล่าสุดก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
อืม อืมอืมอืม
ทำยังไงครับว่าให้รู้สึกว่าสังคมรู้สึกว่ารับได้หรือว่าเป็นบาร์ที่ คุณทนายแจมบอกว่าเอ้ยมันต้องเป็นบาร์ปกติที่เราคุยกัน
แจมก็ไม่อยากให้สังคมรับได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีสองกรณีก่อนหน้าหรือสองกรณีก็ตามเราไม่ควรที่จะ
ครับ
ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะอันนี้แจมยืนยันเรื่องเดิมว่ายังไงเรายอมรับเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเรา
ครับ
จะดึงศรัทธาคืนยังไงเราจะทำยังไงแจมว่าสิ่งหนึ่งที่ที่พี่ต๋องพูดในในในที่ประชุมก่อนโหวตที่แจมรู้สึก โอเคมากๆก็คือว่า มติครั้งนี้หรือการคือการโหวตครั้งนี้ของทุกคนมันคือสิ่งที่เราจะต้องรับผิดชอบร่วมกันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้
ครับ
ไปพร้อมกันทุกคน จากเหตุการณ์เหล่านี้
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.